สวัสดีครับ ต่อไปนี้ก็จะทำแกนก้านถีบนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็จะใช้คำสั่ง revolve นะครับ เลือก sketch front plane แล้วก็ลากไปเลยนะครับ ยาวไป จากนั้นก็ใช้ center line นะครับ กำหนดขนาด อันนี้เป็น สามสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ให้ด้านนี้เป็น เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ จากนั้นก็ทำการ revolve เลยนะครับ โดยเลือก revolve ที่ลายนี้นะครับ ก็จะได้เส้นนี้มา ได้งานนี้มานะครับ ตกลงเลย จากนั้นก็จะทำร่องนะครับ เลือกที่ extrude cut ครับ เลือก plane นี้เป็น right นะครับ ก็ใช้ rectangle นะครับ กำหนดขนาดให้มันเป็น ห้า นะครับ และนี้ก็เป็น ห้า เหมือนกัน exit sketch เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ up to surface แบบนี้ กดตกลง ก็จะได้ร่องมานะครับ ถึงที่ผิวนี้ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ ก็ทำ extrude cut เหมือนเดิม <coughs> ใช้เนี่ยครับ เหมือนเดิมเลย กำหนดขนาดที่เป็น ห้า นะครับ และนี้ก็เป็น ห้า เหมือนกัน exit sketch เลยนะครับ ทำการ extrude up to surface นะครับ โอเค ก็จะได้มาแล้วนะครับ ก็ใส่สีให้ดูสวยงาม นะครับ แบบนี้เลย ก็จะได้แกนก้านถีบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ